สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็เสียงแปลกๆไปนิดหน่อยนะครับ เป็นหวัด อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตก วันนี้ก็ วันพฤหัส นี่เลยครับผม FUT Champion Reward ของรางวัล FUT Champion มาแล้ว FUT Champion สุดสัปดาห์นะ เราไปดูกันเลยว่าได้อะไรบ้าง ไป โอ้ย ได้ผมจบที่โก1ครับ 17 win ขาดอีก win เดียว ได้ Elite ได้แพ็ค TOTW ไอสัตว์ โคตรเซ็งเลยครับ ขาด win เดียว ขาด win เดียวเท่านั้น ได้แพ็ค TOTW แต่ไม่เป็นไร เราเล่นไม่ดีเอง เอาไว้ครั้งหน้าแก้ตัวใหม่ วันนี้มาดูนี่ก่อนเลย Team of the Week เพิ่งอัปเดตมาใหม่เหมือนกัน โอ้โห ซานเชส โอ้โห คูตินโญ่ กุนโดกัน โอ้โห คือทีม โอ้โห โบโนคี ผมเล่นอิตาลีอยู่ครับ อยากได้มาก โบโนคี inform โอ้โห คือตัว week นี้น่าสนใจมาก แต่ผมดันไม่ได้ TOTW 3 สัปดาห์ก่อนได้ TOTW ไม่มีตัวน่าสนใจเลย ไอสัตว์ EA มาเปิดกันเลย ไม่เป็นการเสียเวลา เอ้ย แล้วก็มันมีไอ้นี่ด้วยไม่ใช่เหรอ ไอ้อะไรอะไอ้นักเตะ Movember อะไรอะ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ไม่เป็นไรช่างมัน มันมีสลาตันตัวเดียวตรงนั้น เรามา ลุยนี่กันดีกว่า มี Premium Gold Pack Premium Gold Player Pack 3 Premium Gold Player Pack 4 4เลยเหรอ ได้ Premium Gold Player Pack มา 4 ครับ ก็คือ เป็นนักเตะล้วน แล้วก็ อันนี้ Premium Gold Pack ได้มาตอนไหนไม่รู้ แล้วก็ Mega Pack อันหนึ่งเราเริ่ม Premium Gold Pack ก่อน แพ็ค 7,500 มา มา แพ็ค 7,500 นอนแหลสัตว์ไปไกลๆตีเลยยัดแม่ โอ้โห เรียกได้ว่ายอก เรียกได้ว่ายอก มา ต่อเลย Premium Gold Player Pack 3 4 มา Premium Gold Player Pack อันนี้ก่อนแล้วกัน มาคูร้อยก่อน มา ขอเด็ดๆสักตัว เฮ้ย ไอสัตว์ เฮ้ย อาบี ไอเหี้ย เอา ไอสัตว์ โอ้โหดูครับ ตัวเท่าไหร่ไม่รู้แต่กูเอา ใบสีน้ำตาลกูเอาไอสัตว์ เย็ดเค มันไม่ค่อยเก่งหรอกครับดู stat แล้วแต่ว่า เอาครับ10,000ก็เอาครับ การ์ดสีน้ำตาลมันเขาเรียกว่ามันเป็นความแบบภูมิใจไม่ได้ซื้อเปิดได้เองกูไม่รู้ว่าภูมิใจยังไงแต่กูภูมิใจไว้ก่อน เอาครับโอ้โห มากูวิช จอห์นสโตนไดเออร์ โอ้โห โอเคครับโอเคครับ ขออีกขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหม ขออีกได้ไหมมาซิยาวขอเด็ดๆอีกมา Premium Gold Player Pack โอ้โห พูออกมาอย่างนี้นี่รู้เลย เฟร์นันโด สัตว์เอ้ยเฟร์นันดิโญก็ไม่ได้ โอ้โหใช้อย่างซ้ำ มาแพ็คที่3 Premium Gold Player Pack มา โอ้ ไอ เอ็มบีว่านี่ได้โคตรบ่อยเลยครับ ได้โคตรบ่อยเลย เฟลนี่ โอ้โห มา Premium Gold Player Pack ขอเด็ดๆหน่อย ขอเด็ดๆหน่อยขอเด็ดๆหน่อยขอเด็ดๆหน่อย มูซ่า ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยจริงๆยูเบ้ แพ็คสุดท้ายครับ mega pack ของเรา ไม่ได้ inform สักตัวเลย ได้การ์ดหนวด มาใบหนึ่ง โอเคแพ็คสุดท้ายกูขอเหอะเย กูเล่นมึงทุกสัปดาห์กูได้ มึงไม่เคยได้การ์ดดีๆจากมึงเลยไอสัตว์คราวนี้ต้องมาแล้วล่ะ mega pack มา ปวดใจครับ คอนแทคออกมาทำเหี้ยอะไรเป็น10 อัน ช่างแม่มันไอสัตว์ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนละกัน ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจแฟนเพจ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ไว้ด้วย ก็เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากช่องกอราอิอิด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย